นี่ฮาวสวัสดีค่ะ หลังจากที่คลิปที่แล้วเราพูดกันไปแล้วนะคะ ว่าช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยมีอะไรที่เราไม่ควรทำบ้างที่เป็นข้อห้าม วันนี้ก็มาดูกันดีกว่าค่ะว่าช่วงเทศกาลตรุษจีน เราควรจะทำอะไรให้มันเป็นมงคล เป็นสิริมงคลไปตลอดทั้งปีค่ะ ก็ไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ สิ่งที่จะทำช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะ ซึ่งอันนี้จะพูดรวมๆกันตั้งแต่ช่วงวันจ่ายวันไหว้วันชิวอีกอะไรเป็นต้นไปนะคะ ไม่ได้แยกเหมือนตอนข้อห้ามว่าจะจะต้องเป็นหลังปีใหม่ใช่ไหมสิ่งที่เราจะทำนะคะก็คือมื้อแรกของปีเนี่ยควรจะกินเจ เพราะว่าเทพเจ้าชื่นชอบการกินเจอ่ะมันเป็นมงคลเป็นบุญเป็นอะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไป วันไหว้เราจะไหว้อะไรบ้าง วันไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลตลอดทั้งปีใหม่ปีหน้านะคะไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษไหว้พวกผีไม่มีญาติทั้งหลายทั้งแหล่ก็ถือว่าเป็นการให้ทานอะไรไป ก็การไหว้มันก็เป็นมงคลอยู่แล้วไม่น่าต้องอธิบายอะไรมากมาย นอกจากนี้นะคะช่วงตรุษจีนเราจะไม่นิยมแต่งตัวสีขาวดำเราจะแต่งตัวสีสันกันไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีนู่นสีนี่โดยเฉพาะสีแดงที่ชาวจีนนิยมกันเป็นพิเศษใครอยากรู้ว่าทำไมก็ไปฟังคลิปเล่าเรื่องเกี่ยวกับวันตรุษจีนซึ่งเล่าไว้ปีที่แล้วนะคะนอกจากนี้ช่วงตรุษจีนเนี่ยเราจะนิยมเอาญาติมารวมกันเพื่อให้เราได้แต่เยอะๆไม่ใช่คือเป็นการรวมญาติก็ถือว่าเป็นหนึ่งวันที่แบบอ่ะปีใหม่เราก็มารวมตัวกันนู่นนี่นั่นไม่ได้เจอกันมาทั้งปีพอรวมญาติเราทำอะไรช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยนิยมว่าเมื่อมารวมญาติก็จะต้องมากินเกี๊ยวกันเกี๊ยวใช่เกี๊ยวพวกเกี๊ยวน้ำอะไรพวกนี้นี่แหละถามว่าทำไมเพราะว่าตัวเกี๊ยวเนี่ยค่ะที่มันปั้นเป็นลูกเกี๊ยวเนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนเงินจีนโบราณดังนั้นมันก็เลยเป็นมงคลเชื่อว่ากินแล้วจะร่ำรวยนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนอกจากนี้ในวันขึ้นปีใหม่เนี่ยชาวจีนนิยมเอาส้มสี่ผลส้มนี่แหละส้มผลไม้ที่เป็นส้มทั้งหมดสี่ผลไปอวยพรผู้ใหญ่เพราะว่าเพราะว่าถือว่าเป็นการให้โชคให้ลาภกันก็คืออารมณ์ว่าผู้ใหญ่ให้ตังเราเราก็ให้ส้มกลับเพื่ออวยพรให้เขามีโชคดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอะไรก็ว่ากันไปอันนี้ก็เป็นธรรมเนียมสามารถลองเอาไปใช้กับที่บ้านได้นะคะส่วนเงินที่ผู้ใหญ่ให้เด็กนะคะเราก็จะรู้จักกันดีในนามของแต๊ะเอียหรืออั่งเปาก็เป็นเงินก้นถุงเล็กๆน้อยๆที่ให้เด็กๆเอาไปตั้งตัวอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นมงคลนะเปิดปีมาได้ตังก็ว่ากันไปนอกจากนี้นะคะก็จะมีการติดคำอวยพรตรุษจีนไว้ที่บริเวณที่ต่างๆในบ้านโดยเฉพาะทางเข้าประตูบ้านเพื่อให้มันเป็นมงคลนะเดินไปไหนก็รู้สึกว่ามันเป็นมงคลซึ่งคำอวยพรจีนเนี่ยส่วนมากมันจะเป็นจังหวะสี่คำเขาจะเรียกว่าสีกู่สีกู่นี่คือประมาณว่าคำสี่คำที่เป็นมงคลนะอ่ะก็เราลองนับคำที่เราคุ้นเคยกันดีก็ซินเจียหยู่อี่อ่ะสี่คำซินนี้หัวไชก็สี่คำอะไรประมาณนี้โดยคำที่เขาฮิตเป็นพิเศษที่จะติดไว้ประตูบ้านเนี่ยเขาก็จะติดไว้ว่าชุกยิกเพ่งอังซึ่งแปลว่าเข้าออกปลอดภัยก็คือแบบเข้าบ้านก็ปลอดภัยออกจากบ้านก็ปลอดภัยอารมณ์นี้ก็จะติดคำมงคลเต็มไปหมดเลยคือถ้าบ้านใครจีนๆหน่อยก็จะเห็นแล้วล่ะอาม่าเอากระดาษแดงๆเขียนอะไรก็ไม่รู้ทองๆแปะๆๆๆเต็มไปหมดเที่ยงคืนของวันส่งท้ายปีเก่าขึ้นปีใหม่เราก็จะมีอีเวนต์สำคัญอีกอีเวนต์หนึ่งที่ใครน่าจะมีคนเคยตามพ่อแม่ไปกันบ้างแหละก็คือการไหว้ไฉ่สิ่งเอี้ยหรือว่าการรับเทพเจ้าแห่งโชคลาภของจีนก็ปีใหม่แล้วเชิญเทพเจ้าโชคลาภเข้ามาที่บ้านเราก็จะมีการตั้งโต๊ะจัดของไหว้อะไรกันตอนเที่ยงคืนพอดีเป๊ะเราก็จะมีการ จุดประทัดปุ้งปุ้งเพื่อความเป็นมงคลทั้งหลายทั้งแหล่นี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะทำกันในช่วงเทศกาลตรุษจีนค่ะ คลิปนี้จบแบบสั้นๆง่ายๆแล้วกันนะคะ ใครชอบไม่ชอบอะไรยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างค่ะ บ้านไหนที่มีประเพณีแตกต่างไปอยากมาแชร์กันก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ด้านล่างเลย ถ้าสมมติว่าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ ที่สำคัญวิวทำสติกเกอร์ไลน์ขายนะคะ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ทาง description box ข้างล่างเลยค่ะ ส่วนใครอยากดูวิดีโอใหม่ๆก่อนใครเนี่ยอย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่า subscribe แล้วด้านข้างปุ่ม subscribe จะมีกระดิ่งเล็กๆ อยู่สามารถกดได้เพื่อที่ว่าทุกครั้งที่ออกคลิปใหม่มันจะเตือนค่ะ ใครกดแล้วมาแสดงตัวด้านล่างหน่อยนะคะ ก็จะเป็นกำลังใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมดูคลิปวิดีโอเก่าๆที่ขึ้นไว้ให้แถวนี้เต็มไปหมดเลยนะคะ เราพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ